ยามมันเอาสากนะ
สวัสดีไหมก่อน ฮะ สวัสดีไหมก่อน ฮะ
สวัสดีแล้ว
ฮะเออ
ไปแล้วเข้าคำที่คำเขา
นี่ครับ กินข้าวครับมากินข้าวนะ กินข้าวบ้านยายนงบรบือครับ กินแล้วก็สิได้เดินทางกลับกรุงเทพครับ นี่ เพิ่นไปหาลาบ หาลาบมาให้กินซื้อลาบมา ซื้อลาบมามีลาบมีส้ม โอ้ แจ๊ ซ่อน ว่าหา <coughs> หากุญแจรถบ่พอกัน กินนำกันนี่แหละเนาะ
อืม
คือหลายแต่เขาเจ้าคือขายให้หลายแต่บ้านเฮา หึ นี่ครับ
เอาอีกไปก้อนก็ไป
ข้าวบ้านยายนง
โอเค
ย่างไปหรอกไปหาแม่บับอยู่น่าว่าแม่มาหาข่อยเด้อ จังว่ามันไปไว้ในบ้านได้เปล่า เวทีย่าง
มาดิไปส่งเงินแม่บับแล้วผมสิไปในบ้าน
เอามันก็ไปไว้ในบ้านเนาะกูสิเอาไปได้หรือ
อืมซ่อนเจ้า
บ่ไปส่งเจ้าเงินในบับนำ
คนละอัน
บ่ไปส่งดอกแม่สิย่างไปก็ได้
โอ้ยลาบเดียว <coughs> ผมบ่เกียดเจ้าสั่งขมบ่เนี่ย
ผม
<coughs>
เจ้าเจ้าผมนุ่ม
อยากให้เจ้าไปกินของไฟนี่เนาะ
นะ ฮะ
เขาไปนี่ตลาดมันจังแซ่บ
แม่นบ่
เฮ้เอาไว้ในหันละ
อยู่นี่เห็นบ่แซ่บบ่ยาย
บ่
ฮะ
ไปซื้อบางหนุ่ยซื้อมาชุดหนึงเอาเห็ดเจียงเล้งมาเอาหรือว่าลาบมองสนุย
แม่นบ่ มา
มองหยังใส่เดียดจักพะนะก็คือไม่นี่เห็ดพะนะ
เออ เออ บ่แซ่บใดคือแกะออกแล้วข้อยข้อยแซ่บบ่แซ่บข้อยก็กินได้เด้
กินโลดแซ่บบ่แซ่บกินโลดเจ้ามากเนาะ
เออข้อยกินได้เบิดเด้ <laughs>
<laughs> กินโลดแนวมากอ่ะ
ผมกินได้เบิดแล้วอ่า เฮียหาวมา เฮียหาวไม่ได้กลับหรอกครับกินข้าว เฮียหาวจะอยู่ไป
เอา
กินกินหน้าบ้านมันจังเย็น
เออ
นะครับ โอ้ยวังหันวังหันคุยกับเจ้าตั้งดน
หืม
ข้อยลืมกดกล่อง โอ้ย คุยตั้งดน
เอ้ยบ่ เอาดอกที่ผู้ให้
ฮะ
บ่เอาดอก
<laughs> อ่านะครับ กินข้าวกับลาบครับกินแล้วก็จะได้เดินทาง ข้าวเหนียวข้าวเหนียวคือหน่อยเลยเนี่ยเฮา
มีอีก
เนี่ยเอามายอมาเย้าเด็ดฉัน
อ่ะ โอ้ข้าวหน่อยเดียวนั่น <coughs> ข้าวน้อยๆแนวนี้อย่าเอามาเด้อคนยโสเขา คนยโสเขาขาถิ่มเด้อ
เฮ้ย
นี่เราข้าวน้อยๆแนวนี่นี่ นี่ กล้องเขาน้อยขาแม่คนยโสเขาขาถิ่มเด้อ ฮะ เอ้ยมาหลอกกับคนยโสบ่ได้เด้คนยโสเขาขาเด้
นี่จังสูใจบัด
ฮะ
กินก็
คุณยายเอามาให้โอ้ยขอบคุณหลายยาย
เขาสิมาได้เสียนี่บ่ได้ได้ติ
อ่า
<laughs> มันใจบ่ดีแล้วพวกกินอ่ะ
อ่าคนยโสเขาใจฮ้อนแท้ๆได้ขาถิ่มเด้
<laughs> ไปกินไปลาบยะโสวัดนี้
เออมีแต่ลาบยโสเต็มอยู่
กับยาสูกับ
นี่ นี่ก็
เอาหม่ำจกมกสิ
อืมนี่ก็ลาบยโส
แซ่บก็เขาหม่ำ
ขมป่ะ อืม
น่าจะขมอยู่
อืมขมอยู่ขมพอดีนั่นแหละ อืมกลับมากินข้าว นี่หากินอะไรอ่ะ
นี่ไง แจ่ว
หมูปิ้งไข่เจียว
แหนม
ไปใช้แล้ววะเนี่ย คุยเรื่องปู่มันแจวหันแล้วเยอะๆฟ้าไป คุยเรื่องปู่มันแจวหันแล้วอยู่ อืม ไม่อยู่บรบือเดี๋ยวผ้าปู่มันแจว อืม
มึงก็หาคนแก่ทำไปทั่วนะ
อืม มันแจวได้บรบือมันดังนะ บ่ค่อยขมเนาะ อืม บ่ค่อยขมเลย สมนะ
อะไร
สมงัว สมงัวสมงัว
แหนม
อืม
แหนมเนื้อ
สมเพิ่มสมวะ เบอร์แหนมดอกน้ำบาน กินทีละน่าแซ่บ ขึ้นหนาว หนาวเปิดแอร์แรงกัน ต้องลุกมาผ้าห่ม ครับกินข้าว กินข้าวแล้วก็จะเดินทางครับ กินข้าวกันเถอะครับ กินข้าวกันครับ
บอก Tingtour Muaythai
ทิ้งทัวร์ไปใช่คะ Tingtour
กำลังจะเดินทางแล้วครับ
เราจะละล้างนะคะ
เออถ่ายถ่ายไว้
ทิ้งทัวร์ไป
เยี่ยม ไปถ่ายไปถ่ายพูดไปด้วยภาคไปด้วย นี่ครับตอนนี้น้องพอเพียง
กำลังขึ้นรถครับ
กำลังขึ้นรถเออ
พี่ทิ้ง ถ่ายกล้องไว้แล้ว ขอแบบไม่ใช่ เกิดเที่ยวทั่วไปครับผม
มาดีๆเลยบอกพี่ครับคนขับครับ
นี่ครับกำลังเดินทางครับ นี่ครับ
เอาแล้วถือกล้องพี่ทิ้งมาเดี๋ยวก็พังหรอก
นี่ครับทิ้งทัวร์อะไรไทยครับ ไปครับครับ โอ้ย ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะเฮ้ย
บ๊ายบายครับ
พี่ทิ้งพอ
น้องพาไปบอกชวดก่อนไป ไปบอกชวดก่อนถ่ายวิดีโอไปด้วย น้องปานไปบอกชวดก่อน
ฉันทัวร์เรียนใช้จะไม่กลับครับ จะไม่จะไม่เอ่ยเดินทางครับ ทิ้งทัวร์ไปไม่ใช่ครับ ใครให้กำลังใจให้บอเพียงทิ้งทัวร์ไปไทยนะครับครับ ทัวร์ไปไทยครับ ครับ ทิ้งทัวร์
พอเพียงนี่ ถ่ายชั่วกันนี่นะครับชวดนงพูดไปด้วยได้พ่อเออพูดไปด้วยเวลาถ่ายแล้วพูดไปด้วย กดที่
ทิ้งทัวร์ไปไม่ใช่ครับ
นี่นะครับชวดนงให้ชวดนงสวัสดีครับก่อน
ทิ้ง
สวัสดีครับ
พูดไปด้วยดิถ่ายแล้วก็พูดไปด้วย
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับ จะพาไปดูชวดเนียงนะครับ ให้ชวดเนียงสู้ๆนะครับ
อ่าเบาๆเบาๆเบา
ไปถ่ายปูถ่ายปูถ่ายปู
ทิ้งทัวร์ไปไม่ไทยครับ จะไปจบคลิปครับ
อย่าเพิ่งจบคลิปครับ ตัวแรงมาใช้ครับ
นี่แบบวันที่ผ้าไม้ครับ
เอาถ่ายแบบนั้นด้วย
เราก็เดินทาง
สวัสดีครับ ไปท่านบอกช่วยก่อน
นะครับ
น้องปานยิ้มหวานให้พี่พรหน่อย ยิ้มหวานหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ไป
ไปนะครับบ๊ายบายครับฮัลโหลครับ เริ่มทางแล้วครับ อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยพอถ่ายยาวเลยเนี่ยวะ ถ่ายเห็นไหมเห็นรูปแม่ปะ ตั้งถ่ายให้มันเห็นหน้าคนนี้เอาถือ ถึงตรงนั้น
แบบนี้แบบนี้อันใช่ไหม
ให้น้องปันถือ
นี่แบบนี้ใช่ไหม
อ่าแล้วก็แล้วหัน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 ดูหน้า
เอาเอาเอาถ่ายช่วย
บอกชวดสู้
ตัวเองด้วยเออหันหน้าตัวเองด้วยเออ
นี่ถ่ายคุยกับชวดแล้วก็ชวด
อ่า อ่าไหนหันหน้ากล้องไปดีๆดิ
น้อง
นู่นนู่น
นี่หน้ากล้องทางนี้ลูกอ่า
ๆอืม
นี่น้องพอก็ดูแล้วก็พูดด้วยบอกชวดครับ
ช่วยครับ
หายไวๆนะครับ
หายไวๆนะครับ
ย้ายไปได้บัดเนี่ย
สู้ๆครับ
สู้ๆครับ
เห็นปะ ไปได้บัดมาส่งเจ้าหอเทียนแล้ว <laughs> กับเหตุงานเหตุการณ์กัน
แบบวันที่ทำไมใช่
อืม
อยู่ดีไม่แห้งมาเยี่ยมไม่ได้บัดเนี่ย
ไหมครับ
อืม
เงี้ยปะ ให้พอ
เอาเพียง
หันหน้ามาดิโอ้พอโอ้ย
นี่นี่นี่อ่ะถ่าย
เออ
โอเค
เนี่ย
ขอทิ้ง
อยู่ดีไม่แห้งมาใหม่เด้อ แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
นะ
อันนี้แม่จับให้
แข็งแรง ไปแล้วส่งหอเทียนแล้วบัดนี้ วันหน้ามาเยี่ยมไหม
อ่าบอกช่วย
กันเขียวเจ้า
ไป
แบบมัน
เอ๊ะ
ไปก่อน
ไปยาสวัสดีครับ
เอาจ้า
สวัสดีสวัสดียายสวัสดี
จ้า เอาขอสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปไป สวัสดีครับช่วงดี
ยายกุล
อ่า
งวดหน้าห้าผ้ายายกุลมาเยี่ยมมายาม
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์จะมายา
ๆไปไปสวัสดีชวดด้วย
ดาวเสาร์อ่ะ
ไปไปสวัสดีชวดนง
ดาวเสาร์ของปลอม
เล่แม่
ดาวเสาร์ของปลอม
ของปลอมเออ
ดาวเสาร์ของปลอมนะ
ได้อ่ะ
ครับได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับวันนี้ นะครับ
เอาแล้วเฮีย
เอาสวัสดีชวดเร็ว
มี มีอะไรโทรมา
เร็ว
นะถ้าเรื่องขาดจนตังก็โทรมา
ไปเอาสวัสดีชวดนงมาเร็ว
มีเบอร์ใครอ่ะก็โทรมา
เร็ว
ไม่รู้ไม่มีเบอร์ผม
ได้เวลาเดินทางกลับกรุงเทพแล้วไปน้องบาทเนี่ยไปได้บาทสิไปอีหลีได้บาทเนี่ย
ไม่ดี
ฮะ
ไม่ดีจีบ ถ่าย
ไปอีหลีเราถึงยกมือล่าได้บาทยกมือไหวได้บาทเนี่ยอ๋อวันดี สุขภาพแข็งแรงปลูกมันเจียวย่ำได้ก็อย่าลืมเอิ้นเด้อ ฮะ นี่ครับ
เจ๊เจ็บแล้ว
สวัสดีชวดสวย
บรรยากาศ
เอาบอกช่วยนะ
มาส่ง
ไอ้บอกยาย่าก่อนบอกปู
มาส่งเฮียหาวดูแลบ้านครับ
นะ บอกยาย่าปูสวัสดีครับเดี๋ยวน้องพอมารับบอกปู
อ่า เฮียหาว เฮียหาวเฝ้าบ้านพ่อเฒ่าครับ พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าครับ
สวย
เฮียหาว
กอดด้วยกอดด้วยกอดด้วย
แต่เฮียหาวยังไม่เลิกทำมวยนะครับเวลามวยต่อยถึงจะเข้าไปดูครับ
กอดด้วย
อ่าตอนนี้อยู่ที่บ้านก่อน
ด้วยกอดด้วยด้วย
อันนี้ย้ายย้ายสาขามาควบคุมภาคอีสานก่อน ย้ายสาขามาควบคุมภาคอีสาน
ให้หาแมวมองแถวอ
หาแมวมอง
แถวกัมพีก่อนแถวกัมพีก่อนให้หาว
ไปสวัสดียาย่าก่อนเร็ว
นะครับ
มาไปไป
ยาย่า
บอกยาย่าก่อน
ยาย่า
ยายายากลัวหมา
ไปจะกลับบ้านแล้วเหรอคะ
กอดด้วยกอดยาย่าด้วย
ไหว้สวยแล้วเลยย่า
จะกลับบ้านแล้วเหรอคะ
ไหว้สวยแล้วนะบอกพยักหน้าบอก
ไหนสวัสดีค่ะหรือยังล่ะ
นู่น
สวัสดีค่ะ น้องจะกลับบ้านแล้วนะ ให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ยิ้มหวานยังยิ้มหวานยัง ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เดินทางปลอดยิ้มหวานก่อนค่ะ ยิ้มหวานก่อน
ชูชูนี่
เอาพ่ออุ้มมัน
ถ้าจะได้กลับบ้านเนี่ย bye bye กันใหญ่อย่าดื้อนะ
อยู่นี่นะ
เอ้ยเดี๋ยวหล่น
น้องพอน้องพอครับ
อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ แม่ไปก่อนบ๊ายบาย
น้องพอฟังยาย่าก่อนพอ
น้องพอเพียฟังยาย่าก่อน
ไปโรงเรียนอ่ะอย่าดื้อนะ
ฟังยาย่าก่อน
เวลาแม่เรียกไปโรงเรียนอ่ะ
บ๊ายบาย
ไปไป
ให้ไปให้ไป อยู่กับยาย่าไหม
ใครจะอยู่กับยาย่าอ่ะ
อยู่กับยาย่าอยู่กับยาย่า
ยังไม่ได้ประกอบรถให้ยาย
ตอนคนแข็งแรงอยู่ไม่ใช้
อยู่กับยาย่าดีกว่า
ไม่
ก็ไอ้เกสมันว่าจะประกอบเนาะ
ไม่
ไอ้แก มาทำรถให้เขาก่อน
รถยังไงเข้าสิไปแล้ว
มันแค่ที่มันแค่พับไม่ใช่เหรอ
อ่ะ ฮะ
มันแค่พับแล้วก็อ้าแค่นั้นเองเป็นพยาง
อืม ไปได้บ้านแดดฮ้อนแล้วเจ๊เทรถยัง
เครียด
นะ ไป
รถอยู่เจ้าอยู่แย่เลี่ยงเหรอ
ครับ เดินทางนะครับบัดนี้ไปแล้วครับอ่า
แม่ซื้อข้าวไว้ให้แล้ว
ไปขึ้นไปเลยแล้ว นะครับ เดินทางกลับกรุงเทพแล้วครับทิ้งทัวร์ ทิ้งทัวร์เที่ยวทั่วไทย นี่ครับทิ้งทัวร์แวนมวยไทย
ไปข้างหลัง โน่นน้องพอข้างหลังไปข้างหลัง
โอ้ยดูเลยครับ นี่ครับมีเบาะนอนด้วย บรรยากาศทิ้งทัวร์ครับ
ตีตัวนอค่ะ
ตีตัวนอนนะครับ นอนสบายครับสนใจ ก็อย่าลืมนะครับทิ้งทัวร์แวนมวยไทยศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ครับ ทั่วไทยครับ ไปทั่วไทยครับ
น้องพอเองทางนี้เลย
นะครับ
ทั่วไทยทิ้งทั่วไทยค่ะ
อ่าไปทั่วไทยครับโอเคครับวันนี้สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากๆครับที่ใช้บริการและติดตาม ทิ้งทัวร์แวนมวยไทยหรือทิ้งทัวร์เที่ยวทั่วไทย ครับกับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ